เรามาต่อกันนะคะ โค้ชอาจจะต้องได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเพราะมันตัดบ่อย อาจจะต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะ <laughs> มีลุ้นตลอดมาต่อกันนะคะไพ่6ถ้วย มันเป็นความสุขในการซึมซับการเป็นผู้รับผู้ให้ มีทั้ง6ถ้วย6เหรียญ6 6พลังงานแห่งหางเลข6ความรักความปรารถนาดีเป็นความสุข เป็นการงานการเงินความรักอยู่ในตัวตนของคุณ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของคุณ คุณพร้อมจะเหลือเฟือ และก็มอบให้ผู้คนพลังพิเศษของคุณ คุณเฝ้า รับรู้ คุณ ผ่านบททดสอบ คุณเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง การคิดพูดดีทำดีจะสามารถเป็นตัวตนของคุณที่จะเป็น คุณที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่สามารถจะให้ความสมบูรณ์พูนพร้อม ของตัวคุณเผื่อแผ่ให้ผู้คนนะคะ พลังงานแห่งคุณนะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมคะ ให้ไพ่มาบอกคุณนะ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมคะ พลังงานของคุณชาวกองที่2นะคะ ที่เลือกไพ่ The Hierophant มาดูนะคะ ไพ่แนะนำสิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติม ให้ไพ่แนะนำคุณนะคะ5ถ้วยหัวกลับ หัวกลับ8เหรียญ8เหรียญ Eight of Pentacles ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นของขวัญของตัวคุณเองนะคะ ต่อจากนี้นะคะ คุณรับรู้ว่า ทุกสุขไม่มีใครสามารถจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สม การความอยากของผู้คนไม่สามารถจะถูกเติมเต็มได้ เพราะความอยากของผู้คน ไม่มี limit จำกัดนะคะ ความรัก ต้องการความรัก ก็แค่รับรู้ว่าเราไม่สามารถจะได้ความรักจากผู้คน คุณก็สามารถจะรักตัวเองได้ คุณเติมเต็มตัวเอง ให้คุณหลุดพ้น คุณหลุดพ้นจาก การยึดติดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง มันเป็นของนอกกาย คุณมองเข้าใจสิ่งนั้นว่ามันจำเป็น มันสำคัญ แต่จะไม่ให้ มัน มากดดันตัวคุณนะคะ ตอนที่คุณลงมือทำสิ่งใด ความสำเร็จ เมื่อคุณทำเต็มที่ คุณก็สมควรได้รับผลแห่งการกระทำนะ คุณไม่ เครียดกับตัวตนกับ ผลที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งสิ้นทั้งปวง คุณมีอิสระ คุณเป็นของขวัญ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของตัวคุณเอง คุณเป็นของขวัญของโลกใบนี้นะคะ พลังพิเศษของคุณ ชาว กองที่2นะคะ คุณเกิดมาเพื่อเติมเต็ม เป็นความสุขของผู้คน คุณเติมเต็ม คุณเป็นความสุขของตัวเองนะ พลังงานคุณแข็งแกร่งมากพอ คุณ ชื่นชม ชื่นชอบ คุณเชื่อ ในศักยภาพของตัวคุณนะคะ คุณเติบโต ขั้นสูงสุดเลยนะคะ ชาวกองที่2สำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณชาวกองที่2นะคะ ที่ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks ให้โค้ชนัทด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ชาวกองที่3ที่เลือกไพ่ The Devil ความสามารถพิเศษของคุณ ที่ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใคร ความเก่งกล้าสามารถพิเศษในตัวคุณนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ ชาวกองที่ 3 นะคะ ที่เลือกไพ่ The Devil มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เมื่อกี้ไพ่ The Devil มันหล่นนะ <laughs> แต่โค้ชยังไม่เอานะคะ สับใหม่ ถ้ามันเป็นไพ่ที่ถูกกำหนดมาเพื่อคุณก็ขอให้ออกมาเป็นพลังงานของคุณนะคะ สองถ้วย สองถ้วย 8เหรียญ 8เหรียญ Queen of Cups ราชินีถ้วยนะคะ โอ้ The Emperor 9ดาบ หงายมาได้ The Devil หงายมาเจอแล้วทีนี้ก็ต้องเอาแล้วนะ เมื่อกี้เราปฏิเสธไปครั้งหนึ่ง <laughs> ไพ่ที่คุณเลือกนะคะ มันพิเศษออกมาแล้วก็มาอ่านกันเลย พลังงานของคุณ โอ้ ชาวกองที่3คุณอาจจะหลงรักใครสักคนอยู่ไหมคะ ตอนนี้เป็นไพ่2ถ้วย คุณอาจจะมี passion กับใครมากมายนะคะ ไพ่ The Devil The Devil ไพ่ที่คุณเลือกและไพ่ปิด เป็นไพ่ The Devil เหมือนกัน คุณมี passion กับใครสักคน คุณอาจจะมีใครสักคนที่อยู่ในใจของคุณ ที่คุณไม่สามารถจะวาง ปล่อยวางเขาได้เลย คุณคิดถึงคนึงหาเขาอยู่เสมอมานะคะ เป็นพลังงานของความรัก ความปรารถนาดี ความปรารถนา เป็นใครมาเป็นคู่ชีวิต เป็นคู่หุ้นส่วนธุรกิจ เป็นคนที่คุณมองว่ามันเป็นคนที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณควรมีเขาคนนี้ในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะ เป็นไพ่ The Devil คุณทำธุรกิจ คุณทำสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองนะคะ พลังงานของคุณแข็งแกร่ง คุณอยู่ในจังหวะที่ลงมือทำคิด คุณลงมือทำนะ คุณพูดคิดทำสิ่งใด คุณทำจริงทุกสิ่งอย่างไปเลยนะคะ เป็นไพ่ Queen ถ้วย คุณมีเซนส์ คุณมีทุกสิ่ง คุณสัมผัสได้ คุณมีความเมตตาในตัวตนของคุณ คุณเป็นแม่ของ เป็นแม่ แล้วก็มีไพ่ The Emperor ออกมา นี่เป็นพ่อของแผ่นดินเลยนะคะ คุณมีพลังงานของคุณที่คุณอาจจะอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ คุณอาจจะอยู่ในบริษัทห้างร้าน คุณอาจจะเป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่ คุณมีลูกน้อง คนที่คุณจะต้องปกครองในมากมาย คุณอาจจะมีเป็นพ่อบ้าน เป็นแม่ พ่อบ้าน เป็นแม่บ้าน เป็นคนที่ต้องดูแลคนมากมายนะคะ พลังงานของ The Emperor คุณอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะ พลังงานของคุณชาว กองที่3นะคะ พลังงานแห่ง The Emperor คุณเป็นผู้นำที่แท้ทรูของคุณนะคะ พลังงานแห่งการเป็น ผู้ที่ คิดพูดทำสิ่งใดนี่คุณอาจจะ ใช้ความคิดของคุณเป็นหลักอ่ะคุณใคร คิดพูดทำสิ่งใดบางครั้งคุณก็จะ control ผู้คนเยอะอยู่นะมีความรู้สึกของคุณนี่คุณอาจ นี่การที่คุณคิดถึงใครสักคนทำให้คุณบางครั้งคุณ นอนไม่หลับปวดหัวคิดมากคิดเยอะอยู่สักหน่อยนะคะไพ่เก้าดาบ การที่คุณมี passion กับใครบางคนเพราะมีไพ่ The Devil ปิดหัวปิดท้ายคุณนะคะ The Devil มันถูกกำหนดมาเพื่อคุณ ตกตั้งแต่ครั้งแรกโค้ชไม่เอาแล้วค่ะใบนี้แต่มาหงายออกมาก็ได้จนได้โค้ชบอกแล้วนะคะถ้าว่าจะออกมาให้ออกมาออกมาจริงๆนะคะไพ่ The Devil ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูก เหมือนคุณเชื่อว่าคนนี้คนที่คุณรักคุณที่คุณรู้สึกชอบเขามันเป็นคนที่ใช่คุณเชื่อมั่นนะคะตอนนี้พลังงานของคุณมาดูกันนะคะพลังงานพิเศษความสามารถพิเศษของคุณที่เก่งกล้าสามารถที่ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครคือสิ่งใดคะ ความสามารถพิเศษในตัวตนของคุณนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤกษ์มังกรกันแล้วก็ไพ่ Emperor เมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะคะ ราศีเมษนะคะ The Emperor The Devil The Devil นะโคตรลืมเลยนะคะ The Devil ขอโทษขอโทษ The Devil โคตรลืมจริงเลยนะว่าเป็น พิจิกไหมคะลัคนาราศีโอ้มังกรนะคะธาตุดินนะคะ คุณอาจจะเป็นคนลัคนาราศีมังกรนะคะไพ่ปิดหัวปิดท้ายคุณเลยนะ <laughs> โหดมากโหดมากพลังงานของคุณมันส่งออกมาเต็มที่เลยนะคะ โอ้หกเหรียญ ความพิเศษของคุณโอ้ ราชาเหรียญ ความพิเศษของคุณที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครของคุณคือเรื่องใดคะ กาไม้ โอ้ The Tower หัวกลับ ตรงกับไพ่ The Emperor โอ้ The High Priestess The High Priestess The High Priestess หกเหรียญ ราชาเหรียญ The Tower คุณปรารถนาความปรารถนาความพิเศษของคุณนี่เหมือนคุณ เก่ง ธุรกิจการงานคุณสามารถจะดึงดูดความสำเร็จเป็นทรัพย์สินเงินทองมากมายนะคะคุณแล้วคุณก็ ไม่ได้ตระหนี่นะคุณก็สามารถที่จะ มีให้ผู้คนที่ทุกข์ยากกว่าคุณได้ด้วยนะคะคุณเป็นราชาเหรียญคุณเป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุดนะคะคุณอยู่ในฐานะที่เป็นความมั่งคั่งของตัวคุณเองนะคะผู้คนมองเห็นว่าคุณมีความมั่งคั่งมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนแห่งทรัพย์สินเงินทองเป็นสิ่งที่ ผู้คนสัมผัสได้แต่คุณจะบอกให้ว่ากว่าจะมาเป็นคุณในวันนี้คุณก็เหนื่อยยากไม่ใช่น้อยนะคะคุณผ่านอะไรมามากมายคุณผ่าน บททดสอบมามากมายนะคะ The Tower ตรงกับไพ่ The Emperor ขอโทษนะคะคุณเพร่า เหมือนคุณต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะการที่คุณมีไพ่ The Devil 2ใบและไพ่2ถ้วยคุณ ต้องการ ให้มีการ เปลี่ยนแปลงในชีวิตรักในชีวิตครอบครัวในหุ้นส่วนชีวิตของคุณก็เป็นได้คุณต้องการมีอภินิหารให้เกิดแก่คุณนะคะไพ่ The Tower หัวกลับ คุณปรารถนาที่จะ ความให้ใครมาบอกความคุณสงสัยว่าใครบางคนรู้สึกดีกับคุณหรือไม่คุณต้องการรู้คุณต้องการรู้จิตใจ ภายในของเขาคนนั้นนะคะเป็นไพ่ เพราะคุณมีไพ่2ถ้วยและไพ่ The Devil คนที่คุณรู้สึกดีกับเขามากมายนะคุณต้องการอ่านใจเขาให้ออกคุณต้องการรู้ภายในจิตใจของเขานะคะไพ่ High Priestess ลัคนาราศีกรกฎไพ่ The Tower คนวันเสาร์วันอังคารได้คุณดวงแข็งดวงแรง คุณเป็นตรงกับไพ่ The Emperor นะคะ คุณเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณต้องการดึงดูด คุณต้องการพลังแห่งจักรวาลมาส่งเสริมให้คุณเกิด การแรงดึงดูดคุณต้องการใช้แรงดึงดูดให้ดีนะคะพลังงานพิเศษของคุณคุณต้องการใช้กฎแรงดึงดูดคุณต้องการสื่อความรู้สึกของคุณให้ ใครบางคนที่คุณต้องการสื่อสารคุณบอกว่าคุณขอพลังงานนี้นะคุณและคุณก็จะได้รับพลังงานแห่งการ อ่านใจคุณจะได้รู้นะคะบางครั้งถึงที่คุณไม่รู้คุณก็จะได้รู้นะคะต่อจากนี้พลังพิเศษของคุณที่คุณจะ ดึงดูด สิ่งที่คุณคิดว่าใช่เข้าสู่ชีวิตของคุณนะคะมาดูกันนะคะสิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมนะคะชาว กองที่3นะคะที่เลือกไพ่ The Devil เหมือนคุณ ความพิเศษของคุณนี่คุณเป็น คนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีฐานะมั่นคงมั่งคั่งคุณเป็นผู้นำของตัวคุณคุณเป็นผู้นำของผู้คนนะคะคุณอยู่ในฐานะที่เป็น คนที่มีความพร้อมในสายตาของผู้คนนะคะ สองไม้เท้า Eight of Wands หัวกลับ 7ดาบหัวกลับ 8นะคะ 9 9ขอโทษนะคะ 9ดาบหัวกลับ 9ดาบหัวกลับ คุณมี9ดาบ2ใบนะคะ 9ดาบหัวตั้ง 9ดาบหัวกลับ 2เหรียญ 2ดาบ โอ้ ติดกันเลยนะคะ 2เหรียญ 2ดาบ อุ้ยพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณควรรู้ พลังพิเศษของคุณที่คุณไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใคร เหมือนสิ่งที่คุณร้องขอคุณจะได้นะคะ คุณจะได้ สิ่งที่คุณร้องขอ คุณจะหลุดพ้น สิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะได้นะคะ สิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ คุณก็จะได้ มันเกิดการเหนือการคาดคิดของคุณนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าหัวกลับ มันเป็นสิ่งที่เหนือนอกเหนือ ว่าคุณจะทำได้ คุณก็ทำได้ คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้นะคะ ชาวกองที่3เหมือนคุณใช้กฎ พลังงานแห่งจักรวาลได้แล้วค่ะ ตอนนี้คุณสามารถจะดึงดูด สิ่งเป็นความสำเร็จสิ่งที่เหลือเชื่อ คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากในจิตใจ ความทุกข์ความเครียดของคุณนะคะ ต่อจากนี้คุณจะ balance คุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะหมุนวนพลังงานของคุณนะคะ คุณจะหมุนวนพลังงานของคุณมาเป็นคุณที่สามารถจะ มีเป็น คุณจะเลือกถูกเลือกสิ่งที่ใช่ในชีวิตของคุณนะ ต่อจากนี้ไพ่2เหรียญ2ดาบ คุณจะมีสิทธิ์เลือกชีวิตของคุณ ความพิเศษของคุณ คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตของคุณนะคะ ตอนนี้ชีวิตเป็นของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณพลังงานแห่งการ ความไม่น่าจะเป็น มันเกิดขึ้นสำหรับคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้เสมอ พลังงานของคุณ คุณมีพลังงานที่แข็งแกร่ง คุณกล้าแข็งแล้วนะคะ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่ ใช้สมาธิของคุณ ดึงดูดคนรักที่ใช่ การงานที่ใช่ การเงินที่มากมายมาสู่ชีวิตคุณได้นะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งใดคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้อง คุณจะเลือกถูกต้องนะคะ สิ่งที่คู่ควรกับคุณมาสู่ชีวิตคุณได้นะคะ ต่อจากนี้ 6ถ้วยเห็นไหมคะ ความรักใครสักคนที่คุณหลงรักเขานี่แหละไพ่6ถ้วย โอ้6เหรียญ 6ถ้วย 6เหรียญ คุณมี6เหรียญ2ใบแล้วนะ 6ถ้วย 6เหรียญ 6 6 6 3ใบแล้วนะคะตอนนี้ เลข6 Queen of Wands 8 8ดาบ ขอโทษนะคะ 6 ดาบ 7 ถ้วย 7 ถ้วย เนี่ยคุณจะได้ความสัมพันธ์คนเก่ารักเก่า คู่แท้คู่ในอดีตชาติที่คุณเคยอธิษฐาน ว่ามาเพื่อเป็นคนที่จะมาเป็นคนที่คู่ควรมาเพื่อเป็น คนที่มาเติมเต็มนะคะ สิ่งที่ขาดของกันและกันนะมาไพ่6เหรียญการเติมเต็ม เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาเพื่อเป็นคุณกับเขาที่จะมาเป็นคนที่เคียงคู่ เพราะเกิดการมีศีลเสมอ เป็นคนที่มีพลังงานทัดเทียมกันนะคะ6ถ้วย6เหรียญ Queen of Wands คนคนนี้ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คนที่คุณไม่คาดคิดว่า คุณกับเขาจะได้มาใกล้ชิดมาเป็นคู่คิดเคียงคู่กันนะคะอุ้ย6อุ้ย6 6 6 4 24นะคะ6ดาบ จะได้กลับมานะคะ การที่คุณใช้กฎแรงดึงดูดนี่พลังพิเศษของคุณคุณใช้กฎแรงดึงดูดดึงคู่รักคนรัก จากอดีตชาติคนคู่รักเก่าในวัยเยาว์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนที่คุณเคยตั้งจิตอธิษฐานมาเพื่อเคียงคู่กันนะคะ คุณใช้พลังจิตของคุณ ดึงดูด มาเป็นความสำเร็จมาเป็นความสมบูรณ์มาเติมเต็มของกันและกันนะคะไพ่6 6 6 4ใบนะคะ ตอนนี้6เหรียญ2ใบ6ถ้วย6 6ดาบ7ถ้วย คุณถูกเลือกมาเพื่อสิ่งนี้ คุณกับเขาจะถูกเลือกมาเป็นคู่กันพลังแห่งคุณทำให้คุณ เชื่อมั่นว่าคุณจะเลือกคนไม่ผิด คุณเลือกตัวตนของคุณที่ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดี คุณเชื่อในศักยภาพของตัวคุณเอง แล้วคุณก็เชื่อมั่นในศักยภาพแห่งคนที่คุณรัก คุณเชื่อว่า ความรักของคุณนั้นมีอยู่จริง ความรักแห่งดวงจิตที่เคยอธิษฐานมาเพื่อเป็นคู่กันนะคะพลังงานของคุณ คุณความพิเศษของคุณนะคะ คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ดี คุณเชื่อในพลังงานแห่งรักแท้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำให้คุณสามารถจะจูนจิตจูนคลื่น คุณกับคู่รักของคุณที่คุณ มี passion กับเขามากมาย คุณ รู้สึกดีกับเขามากมายนะคะ เป็นความสำเร็จ ที่คุณเชื่อว่า สิ่งนี้เขากับคุณถูกกำหนดมาเพื่อเป็นคู่ กันนะคะ ชาวกองที่3สำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณ ที่ ทั้ง3กองทั้ง3 FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปของโค้ชนัทด้วยดีเสมอมานะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks ให้โค้ชนัทเป็นกำลังใจโค้ชนัทด้วยนะคะ ทุกความรักทุกความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเสมอ เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง ทำให้คุณเป็นพลังบวกที่ใครก็อยากจะมาใกล้ชิดอยากจะมาเป็น เพื่อนสนิทอยากมาเป็นคู่รักของคุณนะคะ เพราะพลังบวกมันเป็นความสุข ที่ไม่สามารถจะหลอกลวงกันได้นะคะ พลังบวกเป็นสิ่งที่ ถูกกำหนดถูกลิขิตมาเพื่อคุณนะคะ อันนี้โค้ชนัทแถมนะคะ มาแถมให้คุณ เมื่อกี้ผมบอกลาแล้วนะ <laughs> แต่มาแถมให้คุณนะคะ สิ่งใดที่ชาว Pick a Card ควรจะรู้นะคะ ชาว Pick a Card ทั้ง 3 กองในครั้งนี้นะคะ ให้ไพ่นางฟ้ามาบอกคุณไพ่ข้อความ Message Angel Number มาบอกคุณนะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้ ข้อความพิเศษมาบอกคุณนะคะ เป็นของขวัญ เป็นท้ายคลิปให้คุณนะคะ ข้อความจาก นางฟ้าให้คุณนะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมคะ ช้าแต่ชัวร์นะคะ 999 ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันช้าแต่ชัวร์สำหรับคุณนะคะ 999 ไม่มีอะไรแน่นอน 3030 ขอโทษนะคะ 1515 กลับตัวกลับใจได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ 1221 ปรับมุมมองสมัยเถอะกลับตัวกลับใจได้แล้ว ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างช้าแต่ชัวร์นะ 999 ทุกสิ่งมันเกิดมาเพื่อคุณนะคะข้อความ ทุกสิ่งนะคะมันเป็นสัจธรรมนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอน คนเราก็สามารถกลับตัวกลับใจได้เสมอ ปรับมุมมองสมัยเถอะก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความเชื่อความสามารถพิเศษของคุณ คนเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ ไม่สามารถจะอยู่กับที่ได้นะคะ พลังงานของคุณจะต้องได้รับการเติบโต สิ่งนี้มันทำให้คุณ ต้องพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันเป็นสิ่งที่ เป็นสัจธรรมคนเราสามารถเปลี่ยนเพื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คลิปนี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ